สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหัวใจนักสู้ครับ และสำหรับรายการของเราวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับตัวแทนนักกีฬาอีกหนึ่งกีฬาความหวังของทีมชาติไทย ในการต่อสู้ศึกพาราลิมปิกเกม 2020 ที่กรุงโตเกียวปีนี้ครับ กับทีมนักกีฬาบ็อกเซียประเภทคู่ BC4 ของทีมชาติไทยครับ
ถ้าพูดถึงความสำเร็จของทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยในพาราลิมปิกเกมส์ กีฬาความหวังอย่างบ็อกเซียก็ถือเป็นอันดับต้นๆในการสร้างความสำเร็จมาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักมากนัก จนกระทั่งในพาราลิมปิกเกมส์ที่ลอนดอนปี 2012 ภาพการคว้าเหรียญทองแรกของประเทศไทยในพาราลิมปิกจากกีฬาชนิดนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลก และนับจากนั้นเป็นต้นมา กีฬาบ็อกเซียก็อยู่ในความสนใจของแฟนๆกีฬาชาวไทยเรื่อยมา แต่ก็ยังน้อยคนนักที่จะรู้ว่ากีฬาบ็อกเซียนั้นมีการแบ่งคลาสการเล่นอยู่หลายระดับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคลาส BC4 ทั้งประเภทบุคคลและประเภทคู่ ที่นำความสำเร็จมาสู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนานเช่นกัน แต่หลายๆคนก็ยังไม่รู้จัก
เริ่มตั้งแต่มีกีฬาบ็อกเซียมาเลยครับคือมีมานานแล้วตั้งแต่ระบบเลยระบบการจัดการแข่งขันมีประเภทคู่นี้มานานในกีฬาบ็อกเซียเนี่ยมันจะมี แบ่งออกเป็น3ประเภท ใหญ่ๆนะครับก็คือประเภททีมก็คือ BC 1 2 แล้วก็ประเภทคู่ก็คือคู่ BC 4 แล้วก็ประเภทคู่ BC 3ก็จะเป็นหลักๆอย่างนี้แล้วก็ที่เหลือจะเป็นประเภทบุคคลแต่ละ BC ไป
จนกระทั่งในพาราลิมปิกเกม 2016 ที่ประเทศบราซิล กีฬาบ็อกเซียในคลาส BC4 ก็ได้สร้างชื่อให้กับตัวเองสำเร็จจนได้ จากการคว้ามาได้ 2 เหรียญทองแดง ทั้งในประเภทบุคคลและประเภททีม จากนักกีฬา 3 คนในทีมนั้น นั่นก็คือ พรโชคลาภเย็น นวลจันทร์พลศิลา และเฉลิมพลตันบุตร ซึ่งความสำเร็จในวันนั้นก็ผลักดันให้สมาคมกีฬาคนพิการทางสมองแห่งประเทศไทย พยายามต่อยอดความสำเร็จด้วยการเฟ้นหานักกีฬาคลาส BC4 เข้ามาเสริมทีม เพื่อให้ทีมบ็อกเซีย BC4 สามารถกรุยทางเพื่อไปสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งในพาราลิมปิกที่โตเกียวปีนี้ จนกระทั่งได้ดาวรุ่งเพชรเม็ดงามอย่างอู่ฤทธิไกรสมสนุกมาเติมเต็มจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปได้ทันเวลา
ก็เปลี่ยนคู่ไปหลายคู่ครับ ในระยะเวลาตั้งแต่ลอนดอนมา เพราะว่ามีตัวตกคลาสไปหนึ่งตัว ก็ปรับมาเรื่อยๆครับ
พอเราได้อูมาเนี่ยเราก็เหมือนว่า ความแข็งแกร่งเราเพิ่มขึ้น นะครับ
อูจะมีลูกหนัก ที่ดี ที่เด่นเลย แล้วก็สามารถ พลิกเกมได้ในบางช็อตในบางมุม
ตอนนั้นพี่เล่เป็นกัปตันทีมแล้วครับตอนเล่นคู่ด้วยกันก็ ค่อยบอกอยู่ครับ ว่าเราจะต้องชนะให้ได้ ทำสมาธิก่อน
ก็เราก็ได้ทั้งรองแชมป์โลกมาได้ทั้ง แชมป์บ็อกเซียโอเพ่นเวิลด์โอเพ่นมาครับผม
ความแข็งแกร่งในเรื่องที่เราจะไปแข่งในรายการต่อๆไปเนี่ยเราเพิ่มขึ้นบวกกับเราไปเก็บคะแนนเราเห็นพัฒนาการที่มันไปในทิศทางที่ดีบางรายการในระดับโลกเราได้เหรียญทองอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่า ในอนาคตหรือพาราลิมปิกเนี่ยเรามีความหวัง
และการจะไปสร้างประวัติศาสตร์ที่โตเกียวของทีมบ็อกเซียทีมชาติไทย BC4 นั้นจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับกับหัวใจนักสู้เรายังคงอยู่กับเส้นทางการต่อสู้ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้กับทีมบ็อกเซียทีมชาติไทยประเภทคู่ BC4 จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันต่อเลยครับ
แม้จะแก้ไขปัญหาได้ถูกที่ถูกเวลาจากการเข้ามาสู่ทีมของอู่ แต่อุปสรรคในการสร้างประวัติศาสตร์ในพาราลิมปิกที่โตเกียวครั้งนี้ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่วาดฝันไว้แต่อย่างใด เมื่อกติการูปแบบใหม่ของการแข่งขันกีฬาบ็อกเซียในคลาส BC4 ได้ถูกเปลี่ยนไปจากเดิม โดยเฉพาะกฎข้อบังคับที่ต้องมีนักกีฬาหญิงลงทำการแข่งขันอย่างน้อย 1 เกมของการแข่งขันทั้งหมด 4 เกม ทั้งทีมจึงต้องปรับรูปแบบและปรับเปลี่ยนวิธีการซ้อมใหม่หมด เพื่อทำตามกติกาใหม่นี้ ซึ่งทั้งทีมสามารถทำได้อย่างดีจากรางวัลการันตีมากมาย ทั้งอาเซียนพาราเกมส์ศึกชิงแชมป์โลก หรืออย่างผลงานล่าสุดในเอเชียนพาราเกมส์ที่ได้มา 2 เหรียญเงิน ทั้งประเภทเดี่ยวและประเภทคู่ ที่สำคัญสามารถการันตีตั๋วไปแข่งขันที่พาราลิมปิกที่โตเกียวในปีนี้ได้เรียบร้อย ซึ่งมันก็เป็นบทพิสูจน์ความมีหัวใจนักสู้ของทุกๆคนในทีม อีกทั้งยังเป็นบททดสอบความรักความผูกพัน สมัครสมานสามัคคีในทีมที่แน่นแฟ้น และพร้อมที่จะสู้มากขึ้นอีกเป็นเท่าทวีคูณ
คือ ถ้าพูดถึงกติกานะครับตอนนี้ เอาเป็นว่าตั้งกับประเทศไทยเลยนะครับประสบความสำเร็จมาในกีฬาประเภทนี้เลย เราจะถูกทางสหพันธ์ เพ่งเล็งมากไม่ว่าจะเป็นตั้งสมัยพัทยาอยู่นะครับลูกบอลที่เราพยายามทำเขาก็ไม่ให้เราใช้ อะไรที่เราพยายามทำเขาก็พยายามแก้กติกาสิ่งไหนที่เราดีเขาก็พยายามจะตัดออกไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนเรานักกีฬาเรามีแต่ทีมชายเขาก็เอานักกีฬาจำเป็นจะต้องมีนักกีฬาผู้หญิงใส่ อย่างเงี้ยแล้วพอเราใส่นักกีฬาผู้หญิงเราก็ยังครองความยิ่งใหญ่อยู่ต่อไปเขาก็เปลี่ยนกติกาว่าผู้หญิงจะต้องอยู่ในเกมตลอดทั้งเกม เขาก็พยายามลดศักยภาพทีมเรา
คือเรานี้ไม่เคยเอาผู้หญิงลงเลย จนเขาหาวิธีจนได้ที่ว่าต้องเอาผู้หญิงลงเพราะเขารู้ว่าผู้หญิงของเรา ค่อนข้างที่จะ drop ตอนแรกก็ให้ผู้หญิงสลับลง สลับลงแล้วก็ยังทำอะไรเราไม่ได้ ก็คือให้ลงเอ็นเดียวเราก็ยัง ถูๆไถขึ้นไปได้อีก ภายใน4 ปีที่เราไปทำแรงด้วยกันมาเนี่ย1 ปีมีแข่งประมาณ4 ครั้งประเภทคู่เราติดเหรียญ แล้ว3รายการ ก็เคยได้รองแชมป์โลกมารองแชมป์โลกนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วระดับ para ผมก็หวังถึงรอบชิงเลยครับ
พี่นวลก็ไปประคองเกมแต่ถ้าบู๊ได้ก็เราก็เอาแต่ถ้าบู๊ไม่ได้ก็ถือว่าประคองเกมไว้ให้เราเสียน้อยที่สุดแล้วก็อีก 3 เอ็นก็2คนก็คืออูกับเปเล่ก็ไปบดกันเอาอีก 3 เอ็นค่ะ
แต่มันก็เป็นเกมที่สำคัญนะผู้หญิงเพราะผู้หญิงต้องลงเอ็นหนึ่งแต่จะพยายามมาทำให้เสียคะแนนน้อยที่สุดครับช่วงเวลาเกมตามครับจะเหนื่อยหน่อยครับ
การวางแผนนะครับผมก็ จะให้เขาลง end แรกเลยเพราะเพชรคู่เล่น4 end ใช่ไหมครับให้เขาลง end แรกเลย ถ้าจะโดน 2-0 3-0 1-0 หรือเรานำ 1-0 2-0 ก็ดีครับแต่ถ้าตามอีก3เกมหลังเราก็พอจะประคองได้แต่ถ้าเรานำ3 end หลังแล้วก็อาจจะไม่เหนื่อยมาก
กดดันค่ะอย่างถ้าสมมุติว่าเราเสียแต้มต้องไม่ให้เกิน2เราก็ต้องเล่นพยายามเล่นให้ แบบว่าให้ดีที่สุดอย่างน้อยๆต้อง ดึงให้ได้1แต้มถ้าเราจะได้ของเขาเราต้องได้1แต้ม หรือไม่ต้องไม่เสียเลย อย่างเงี้ยค่ะต้องก็กดดันอยู่นิดหน่อยค่ะก็ พยายามค่ะ
และเส้นทางการไปสร้างประวัติศาสตร์ของพวกเขาก็อยู่ในสายตาของผู้บริหารตลอดเวลา ทั้งจากการกีฬาแห่งประเทศไทย คณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬาคนพิการทางสมองแห่งประเทศไทย ที่สามารถเนรมิตศูนย์ฝึกกีฬาบ็อกเซียที่ดีที่สุดในอาเซียน ให้พวกเขาสามารถฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่เต็มเวลา ซึ่งถึงวันนี้ทีมบ็อกเซีย BC4 ทีมชาติไทย และนักกีฬาผู้พิการทีมชาติไทยทุกคน ก็พร้อมแล้วที่จะไปสร้างประวัติศาสตร์ความสำเร็จ ให้แฟนๆกีฬาชาวไทยทุกคนได้ภาคภูมิใจไปกับพวกเขาอีกครั้ง ในพาราลิมปิกโตเกียว 2020 ปีนี้ครับ
ความหวังเหรียญในครั้งนี้นะครับผมยังมั่นใจว่า เรายังรักษา2เหรียญทองที่เราเคยทำได้2สมัยที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่าจะพยายามทำให้ได้
พร้อมแน่นอนค่ะ คาดหวังไว้ว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้าพวกเขาผลักดันกันได้เราก็หวังไว้ทองเหมือนกัน
อยากได้ค่ะ เหรียญอะไรก็ได้ค่ะขอให้เป็นเหรียญไม่ขอเยอะขอให้เป็น1 ถึง 3น่ะเหรียญอะไรก็ได้
พยายามว่า จะทำให้ติด1 ใน 3ครับ พาราลิมปิกครั้งนี้ผมจะเอาเหรียญกลับมาฝากชาวไทยทุกคนเลยครับ
ผมในฐานะนักกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยนะครับก็อยากให้คนไทยทุกคนนะครับช่วยส่งแรงเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทัพนักกีฬาบ็อกเซียที่จะไปทำศึกที่พาราลิมปิกที่โตเกียวที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ใจอยากจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไร จะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมื ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป ใจยัด
อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับให้กับพวกเขาและนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนในการแข่งขันด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับหัวใจนักสู้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผมยังมั่นใจว่าเรายังรักษา2เหรียญทองที่เราเคยทำได้2สมัยที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่าจะพยายามทำให้ได้